เสียงแบบนี้แหละเสียงแตกห้าหัน
เอาบังไฟแตก
มันบ่เป็นบังไฟแตกได้เลย
อหย่าง
ไม่เปียกเมื่อไหร่
บ่แม่นเสียงนี้รู้จักว่าคุณเอิ้นผู้ใด
เอิ้นไผ
เอิ้นพี่แหลม
ไม่ใช่แหลมมาให้ได้ออก
โอ้แล้วนางเพิ่งจะแหลมยังมีคิวเราอยู่
จากแล้วเรามักถึงบังไฟเนาะ
อามาห้อยห้อยใจห้อยใจกัน
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วครับผมซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลยนะครับอีกไม่นานเกินรอครับเราก็จะนำผู้เกียรติทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแสดงณสถานที่แห่งนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับทุกการแสดง
สาวอีสานทอนใจหำหอนอยู่น้ำตาไหล เคยเดินเคียงไอ้ปีกายงานบุญบั้งไฟวิมานสดแห่ ผูกกันหากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น แด ใจ พังพา อาจจะมีคนได้ย้อนเสียงเจ้าก่อนกันละกันนะคะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันได้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรี เอ๊ะเอ๊ะ
หอดบุญเดือนหกยามฝนตกห้ำพื้นน้องนี่อื่นสะอื่นจนใจจืดหนาวคักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตนน้องบ่เจ้าผู้ต่อตะละลอลอลอเดี๋ยวบางคนห้องเส้นจูจุดบังไฟแสนน้องได้ยืนคอแงนแนมบนแผ่นพื้นก้อนขี้ฟ้ามือเสือบ่ได้สาธุใจอ้อนคำว่าจะสัตว์แม่น้ำทางหามาเบาสัญญาให้เฮาคืนนา เสียงดังตังดังตังดังตังกะละว่าดังตังอีมาลงหมู่บังคนวิ่งสนันเสียงดังตังอีมาลงหมู่บังคนวิ่งสนันพุ่งทะยานไฟแตกอยู่หันก็เลยอย่าสงสัยคือจังอายคือใส่ตำใจเจ็บข้างหลายนั่นละข้างข้างหลายละพี่ใจลืมน้องเรื่องของน้องน้องเขาบอกของเพื่อนพ่อกระเทินอยากบอกให้นางเศร้าหัวหา เห็นบังไฟแสนตั้งท่าสามสอ หนึ่งไฟอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไป น้ำลมและละลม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 ที่ฝ่าดังฟ้าทนบงและละลอยลอยไปเจ้าวังใจไอ้หลุดลมทั้งหลายเที่ยวเที่ยวจมลงคารมบ่สมคำจา โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวอยู่โซยืนหัวยืนหัว เห็นพี่น้องเชิญกล่าวก่อนเดิน ใจสะเทือนบ่มีมองควร ลมทวนแน่ใจอีนาง พากันมาเป็นกันส่วนแหง บ่เห็นแฟนห่วงน้องคนเก่าใจเหงาหาเขามันหวนใจเหงาหาเขามันหวนในสายน้ำทวนไหลเลือดไหลนอนใจลงยังลักเสียงของน้องของน้อยของน้องของน้องจะลงห้องแม่ส่งเสียงอยากฟังเสียงหัวใจบ่ยอมผูกใจทอบังไฟแสนจุดให้ไปอยู่บ้านใจของอายถ้าหัวใจชายมันช้ำ น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้เออ
เอาเซิร์ฟบังไฟใช่ไหมเนี่ย
งานห้อยใจบังไฟแสน เอาเพลงต่อไป
น้ำตาอีลาน้อยกันแล้วกันละพี่
น้ำตาอีหลานน้อยอุปได้ฟังแต่เดี๋ยวเลยเนาะ
เพลงนี่บ่ได้ฟัง
เพลงเพลงผู้ใด
เพลงอ่าลองเอง
แล้ว
ฮะ
พันกีบ
มันร้องมาได้ก่อนมันร้องน้ำตาอีหลานน้อยมันร้องมาได้ก่อน
หนึ่งพัน
เกิดคือ
เก่าเก่า
บ่แม่น
อ๋อ
บ่ฮู้เป็นหยัง
เป็นหยังล่ะบัดนี้
เป็นกระเทยนี่ล่ะข่อย ไหน
ได้พันหนึ่งแล้ว
มาก็เนี่ยมาใบใหญ่แท้
หนึ่งพัน
โอ้โห อะไรล่ะ อะไรเอาใบละร้อย
สวัสดี
อันน้ำตาอีหลาน้อยอย่างนี้
เออเอา เออ ขึ้นมาตลกกับเส้นแตกเป็นอยู่เรื่องกาแฟ เฮ้เฮ้
ขอบคุณค่ะ
เอาเด้อ บอกแล้วว่าอย่าให้ผู้หญิงออกมาก่อนกูเจ๊งระบาดเนี่ย
ตา
เจ๊งแล้วมาแล้ว
ฮะ
เจ๊งแล้ว
เอาจะไปว่า หัวหน้าเนี่ย
เจ๊
เนี่ย
ไหน
อุ้งอิงบ่น่ะ
โอ้อายุ
เจ๊ง
อายุ ไอ้ลูกอมคือที่จะแซ่บแท้
ลูกอมบ้านเจ้าติ สบู่สมุนไพรอิงออนจะน้อยเสียมากพี่น้อง
โอ้ยเจ๊จะพาญาติมึงไปอม
เอาอย่างสั่น
แนวท่าหนาแนวถูหนา
ว่า
ก็บอกปอบอินหาแต่ได้สักแตก
อยากผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงออนสวยจริงต้องอิงออน
ใช่
นี่นะ
แอน เพราะฉะนั้นเอามาหอดมาถึงก่อนถ่ายดนตรีก็จะกำลังมีอยู่อุ้งอิง
แม่
จ้า
สบู่สมุนไพรอิงออนอาบน้ำฟองสบู่เยอะนะครับอาบน้ำสะอาดตัวสบายกายผิวพรรณดี
ขายความเจ้าบาทครับนี่
ผิวเนียนหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออน
ปกติก้อนใหญ่ตามเซเว่นตามร้านค้าทั่วไปเราขายอยู่ที่สามสิบเก้าบาทถึงสี่สิบบาท
ใช่
แต่วันนี้เราไม่ขายนะครับเราเป็นก้อนเล็กๆมาให้ทดสอบใช้
พี่น้องลองใส่ลองเบิ่ง
แจกฟรีไปเลย
เออ
แจกฟรีจำนวนจำกัดนะจ๊ะ
ถูนาก็ดีถูโตก็ดี ถูหีก็ได้
ถูโตก็ดี
อ่ะฝากตั้งทีเนาะ
ถูหนาก็ดี
ถูใส่ พักเอาจ้า
เอากินกับกาแฟก็ได้แล้วพี่น้องเด้อ
เอากินกับกาแฟจะได้ขบู
กินว่าเป็นหรอ ไม่เป็นแต่กินแซ่บ
ครับ
โชมไม่โชมมันนี่คือมันไม่โชมแล้วเหมือน
อ่ะมาอาจารย์มาปล่อยมานะครับเรามีหลายรายการวันนี้นะครับพาพี่น้องมวลซืนแบบหลายรูปแบบครับ
ได้